มาเบิ่งเนื้อครับอ่าเสียมิตรครับมื้อนี้ครับ ยังยังเต้นอยู่นะครับ เอ้ยเบิ่งเด้อครับนี่สิขอแถมเพิ่นนะครับบีแท้นี่สดๆนี่ตับสดๆครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ครับซอยจุคือเก่าครับมื้อนี้จุเสือครับเสือกับเนื้อขา นี่สดๆครับ อ่า เดี๋ยวเขาจะมาจุกันครับมา เดี๋ยววางก่อน เอาขนออกมาใส่จานไว้ครับ ตับเฮาตับเฮา นี่ตับเฮานี่ครับ เนี่ยขาหลังครับนี่อันนี้ขาหลัง ขาหลัง อันนี้เสือครับ เสือสดๆนะครับ คันแท้หน้าก็มี สามสิบกีบสี่สิบกีบ นี่ขี้เพี้ย อ่าบีครับสดๆครับนี่เพิ่นเอาออกมาให้ เจียวครับนี่พริกเข้า ใส่เข้าไป เอาขัวใส่เข้าไปจักหน่อยถ้าใส่หลายมันจะแข็งครับ บีเข้าครับ บีเข้า ขมๆเลย วันนี้ ผงนัว อือ
ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่ไรครับไร เดี๋ยวเพียเพียเพียครับ เพียสดๆครับ เป็นว่าลวกแนวท่าน อ่าทางบ้านกินแบบนี้ครับกินแบบบ่ลวกครับ วางไว้ให้ละ เออทางบ้านกินแบบบ่ลวก เป็นพยาธิกะขาว เพื่อความแซ่บนะครับความแซ่บความนัว อืม เหนื่อยไหมสดๆตัวนี้เต้นดึกๆ ต้องบ่ต้องไปลีลามากมายครับเพราะว่าเราหั่นไปเลย หั่นไปครับ ตอนใหญ่ตอนน้อยเราก็หั่นไป อ่ะคนเคี่ยวครับคนเคี่ยว มาครับจุตับก่อนเลยครับมือนี้ เฮ้ยตับห่อ นี่ นี่ ตอนนี้ใหญ่อีกหน่อยเฮ้ยมาครับ ใส่เลยอันนี้ ผักติ๋วนี่ผักติ๋วใส่กับอัน ใบชะพู ผักอีเหลือนครับชิมเลยครับตอนนี้ เอามา อืม หวานครับแซ่บแซ่บหวานแซ่บ ของมึงอ่ะ อืม อืม อีก มาครับ อืมครับหวานไม่ไม่สดๆหวานดีครับ ใส่เข้าไปผักติ้ว ใบชะพู นี่ครับนี่เสือแท้ เนื้อ เสือคือขาหน้าของงัวครับ เขาต้องปาดแบบนี้ครับ เอากินมองมันแขนซะก่อนนี่ อืมครับ สะ อืม อืม มาครับมา หวาน อืมหวานแห้งครับหวานแห้ง อันนี้ยำแบบ ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด หวาน ไขมันแตกในปากแบบพุ่งกระจายเลยแซ่บครับ อีกจะคำกันนะ นะ อืม ซิมครับขาหลังขาหลัง ขาหลังแขนแขน ขาหลังงัวครับ เฮ้ยซิมเป็นเละ เบอร์เบอร์ยังมันกินนะครับ อิ่มพอดีเทียที่ซิมแล้ว ขาหลังครับ นี่ นี่มันตอนเนี่ยต้องจุกัน เอ้ยแบบนี้เลยนะครับ ต้องมีแนวห่อจังหน่อยเนาะ เหมือนเดิม <laughs> อืม เนี่ย นี่ จุ่มจุ่มจุ่ม อืม กิน สามสิบกีบสามสิบกีบ เฮ็ดคือยังงั้นที่เพิ่นเฮ็ดกันนะเป็นจังได อืม คลิปเพิ่นเพิ่นเสียจังซี่นะครับ เอาตับใส่ปึ๊บ พันไว้พันไว้ อืม มา อืม อืม ใบนี้ออกออกเปรี้ยวๆครับ เปรี้ยวเข้ากันดี ครับ มา อืม อืม ลืมลืม ดอกคาดอกคา นี่คือสุดยอด อืม อืม ได้กัน อืม อืม อืมมาเอาน้ำบ่ ใส่เสียมา มาแบบอ่าเอามาชิมแบบลูกเต๋าลูกเต๋าครับ
โอ้ โอ้
ชิมแบบลูกเต๋าครับมา
อืม เอาหวานที่นี่
เฮ้ยนี่เต๋าเดียวนี่ทิ่มลงไป
เอาแล้วเฮ็ดบันที่นี่
ฮะ เต๋าแท้ลูกนี่ อ่า อ่า อืม ปัก แกะข้าวมา อืม
อือ
อืมอืม งัดปลาเข้าไป อืม อืม อืม
<laughs>
เต๋าเสือครับ บอกเลยว่าเต็มปาก ขาวสุกของเรา อืม อืม ก็ เอ่อเนื้อเนื้อครับเนื้อห่อตับ เนื้อห่อตับครับ อืม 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 อืมไปไป อืม ชาติดีครับ เอามันหวาน นุ่มๆเนื้อ
ครับเลย
อืม หวานหวาน เป็นไงรสชาติ
อืม หวาน อืม
หวานนิดขมหน่อย
หวานนิดขมหน่อย
ว่ากินเลยสิแซ่บว่ะ
อืม
สำหรับผมผมสิมักกินเนื้อเสือนะครับมันติดมัน มันดีเนาะนี่
จวดเลย
เด้งๆเลยนี่มันกินดีหรอกนะ
โอ้ปลาขี้เดียวตัวนี้ ผมว่าไปเอาอยู่หลังบ้านด้วยนี่
อืม แถวว่าเยอะมากครับ อืมครับคุยเจ้า
อืม
โอ้มันคือตอนนี้แต่เดี๋ยวนะผมแต่งให้ดีกันป่ะ
อืม
คุยเลยนะเฮา อืม
ว่าอะไรเนี่ย ยี่สิบสองคำ
อืมอืมอืม อืม อืมอย่าง
สามสิบกีบสามสิบกีบ
ครับสามสิบกีบ มันจะหนึบๆดีนะกินกับตับนี่สิเข้ากันกันแนวอื่นเลย
อืม อืม
ครับ
อ่าตุยตุย
เจ้าครับ อืมอืม นะครับยังไง
เป็นไง รสชาติได้
รู้ป่ะครับ จุผมอย่างเนี่ยครับ กับหลังมันหวานมันใส่ตามเหรอ
ใส่น้ำตาล <laughs> ตับส้มตาลป่ะ ค่อยกินน้ำอ้อยหรือเปล่า นี่เอา
เนื้อเสือเป็นเนื้อที่ผมหมักที่สุดละ
อืม ไงไปไหนก็กิน
อืม อืม ผมผักเข้าไป
บักเข้าไปอ่า
อืม
ทีหนึ่ง
ทีหนึ่ง ไปทีหนึ่ง อืม
นี่เลยเนื้อ เนื้อขาเนื้อขาอืม
ขาหนาดิ
อันเอาจังเอาเอาจังสีมันจังสีบ่มีนี่อืม
อืม เนื้อขาหนา
โอ้หั่นเอาเด้อ นี่ไงสีวะ
ไงกดบ่
อืม ผู้อันดัดเขียวสนอกว่าผู้จัดฟันยามันขาเขียว
เอาเนี่ยนะครับ
อืม เอออืม
เดี๋ยว เปลี่ยนสีเลย อืมดังสุดครับนี่ว่าการสุด
เออ เออ เต็มปากเต็มคำ
เต็มปากคำคำครับ
เออ
อืม อืม
อืม
คือยังบ่ได้กินตนนี่แหละ <laughs> กินเรื่องคนอดอยากเนี่ย
เอาสู่เขาเอ้ย
เอาแต่มันเลยล้วนๆเลยวันนี้
ขอบคุณกำลังแรงใจนะขอบคุณแสนวิว
ขอบคุณ ฮะ
คลิปนี้แสนวิว
พี่นี่แล้วก็แสนวิวแล้วครับผมสิท้ายดุหลายก็นี่อีก
อ่า
อืม มันจับอ่ะกินได้ก็แซ่บเลยครับ
เออ
เรื่องว่า
ว่า อืมมึงเนี่ยเขาเหลืออยู่เด้อครับเด้อ อืม
อุ้ยกันนะ
เออ ตุยเข้าไป
อืม อืม
อืมเสืออีก
ต้องถือถ้วยจูงสิเลยแซ่บหลายแซ่บแห้ง
เออ แห้ง
ว่ามันเขารักผสมน้ำตาลให้วีมั้ง
<laughs> หวานป่ะ
<laughs> หวานเนี่ย เอา
เอา
อืม แซ่บดีนะครับนี่
อ่า
เพราะมันการทำการแสดงเนี่ยมันเป็นการแซ่บดี
แซ่บอีหลี เขาต้องกินข้าวแซ่บมื้อนี้หรอติ
อืม นี่พ่อไปยัง โอ้ยหิวของนี่แหละ
เอาสู่เขาเอ้ย
อืม อืม
แซ่บ
ผมแบบ เออเงาไป อืม ครับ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 
ตับตับเอา ตุยตุยตุย อ่า มาครับ อ่ะก็จะกินสิหมดละตับมาตอนสุดท้าย มันสิบแซ่บต้องจังซี่ นี่ นี่ครับ ถือถ้วยมาจังซี่ คนใส่กันกับเพียครับ นี่ครับ มา อืม ไม่ไหว อืม ของน้ำกลนของน้ำกลน จำนะเขาต้องจำ อืม อืม เสือครับเสือเสือ เสือ อืม สุดยอดครับให้สองโปรครับมือเนื้อสดๆเต้นดึกดึก เอ้ยจุเสือเอา มื้อนี้รับบทเป็นตากล้องครับมื้อนี้มีผู้กินโซ่ให้ เอา ยังไง โอ้เหงื่อแตกเลยเหงื่อครับ
สุดเท่านั้น
สุดเท่านั้น เฮ้ยเบิ่งเนื้อเสือ
บ่มันกินเล่นๆกินอีหลี
กินอีหลี
อิ่มอีหลี
เฮ้ยเนื้อเสือไหมเฮ้ย เอาจุเสือสู้เบิ่งกันนะ โซ่กันนะฝีมือเฮา เนื้อ
ว้าว จะเป็นตาย้านแท้ ครับ มาฐานะ สดนะครับสด
จานแจกน้ำจักตอนนะ มันเป็นหยังดอกตอนเดียวนึง
เอาเงินมาไว้กินของดิบเลย
เป็นไงรสชาติ
หวาน
หวาน
บีผสมกันเลย
วิวน้ำตัด
สมน้ำห้อง
น้ำบอม
ไปเนี่ยนะ
อืม
น้ำตาลนะครับ ลูกเต๋า
เอาหน่อย เฮ้ย อ่า เป็นไง
หยาบนะครับ
หยาบ
หยาบ
<laughs> หยาบตัวเสือ เสือแม่มาซอยลูกเต๋าแห่งหยาบเสือน่ะ มันต้องเป็นเนื้อสันเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวเอาเฮาเอาสันมาซอยลูกเต๋าเนาะ อันนี้เอากินน้ำมันนี่ข้างใน
อันนี้บ่กิน
<laughs> กิน
เอากินกันใหญ่แล้ว
ใหญ่นะ เอา อืมไหน ขันสม ชัด สบายใจ
ถ้าแห้วดีผมกินหลายกว่านี่
อืม
มันเข่าก็ดี เอาแขวไปล้อมหัวมาเห็นออกมามันจะยำอะไรคือเก่า
เออ เฮ้ย เอานี่กันนะคันแท่หน้ากันนะ
อืม
แท่หน้ากันนะ โอ้ฝูงบินต่ำ
นี่บ่ นี่บ่เอาเอิ้นปูนแน่นะ
แมน แมนฟูนแท่หน้า
ลองกันนะ
เอา ยำพุดพุดดีวะ
โอ้ มันบ่หยาบเลยเนี่ย
บ่เลยเนาะบ่หยาบดิ
แซ่บมันแซ่บ
เนอะยำพุดพุดดีลืมแม่นหันนี่ลืมคัก
แซ่บ แซ่บแซ่บ
ครับผมมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแรงเชียร์นะครับเด้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ดีบ่ดีจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันครับสวัสดีครับผม